พี่น้องครับ พระนางพญาพิมพ์อกนูนใหญ่นั้น ถือว่าเป็นการส่องเพื่อระลึกถึงพระคุณของพระมารดา นะก็คือพระศรีสุริโยไทย ซึ่งเป็นพระมารดาของพระวิสุทธิกษัตรี นะฮะพระวิสุทธิกษัตรีเนี่ยเป็นพระมารดาของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทำไมถึงต้องสร้าง นะครับเป็นรูปทรงแบบนี้นึกถึงพระมารดาก็เพราะว่าพระมารดา พระศรีสุริโยไทยนั้นได้เสียชีวิตบนคอช้างในการช่วยเหลือประเทศชาติ คือออกไปรบแต่งตัวเป็นผู้ชายไปช่วยสามีนะฮะภาษาบ้านๆเรานะ แล้วก็พอสามีเสียหลักก็ ใส่ช้างเข้าไปนะฮะแล้วก็ไปรบเนี่ยผู้หญิงมันสู้ผู้ชายไม่ได้เรื่องการรบนะมะก็โดนฟันคอสะพายแล่งแล้วผมก็ตกเลยฮะผมผู้หญิงก็ออกมาสยายออกมาเหมือนในหนังนะฮะ คือกษัตริย์พม่า สมัยก่อนเนี่ยก็ถือว่านะครับการแบบรบกับผู้หญิงนี่เสียศักดิ์ศรี พอเห็นผู้หญิงปุ๊บก็ถอนทัพกลับเลย ก็เป็นการเสียสละหนึ่งชีวิตเพื่อช่วย นะครับ ทั้งเมืองของกรุงศรีอยุธยาตอนนั้นนะครับ ทีนี้พอสร้างมีโอกาสสร้างพระเครื่องนะครับพระวิสุทธิกษัตรีพอมาครอง เมือง พิษณุโลกหรือเมืองสองแควนะครับ ก็สร้างพระเครื่องชนิดหนึ่งขึ้นมาก็คือพระนางพญาก็จะมีพิมพ์อะไร พิมพ์เข่าโค้งเข่าตรงนะครับพิมพ์ เทวดาพิมพ์สังคติพิมพ์หลายพิมพ์อะแต่หนึ่งในพิมพ์หนึ่ง ซึ่งมีค่าและมีความหมายมากก็คือพิมพ์อกนูนใหญ่ นะฮะ ถ้าพิมพ์ที่ติดชัดๆจะเห็นว่ามีหน้ามีตานะครับมีตาสองข้างเลยแล้วก็หูเนี่ยจะเหมือนแบบผู้หญิงเลยนะฮะ เป็นมวยผมผู้หญิงเลยนะครับแล้วก็หน้าอกนะครับก็จะเป็นลักษณะของอกนูนๆเหมือนผู้หญิงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพุทธศิลป์องค์ที่ติดชัดๆเนี่ย เราต้องมี 2-3 องค์มาเทียบกันเราจะเข้าใจเลยครับว่าพุทธศิลป์นั้นแกะได้ประณีตสวยงาม นะครับแม้ว่าเป็นเนื้อดินก็ตามเถอะนะครับแต่ว่า สร้างจากความกตัญญูรู้คุณสร้างจากจิตเมตตานะครับพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้น พระนางพญาจึงเป็นพระที่ โดดเด่นในทุกด้าน นะครับ พระนเรศวรกับทหารเนี่ยใช้ติดตัวในการออกรบนะครับ รบชนะทุกสนามนะครับทุกศึกเลย แล้วก็ พ่อค้าวานิชต่างๆที่เมืองพิษณุโลกนะครับได้พกติดตัวมาทำการค้าขายที่กรุงเทพก็ร่ำรวยนะฮะเพราะฉะนั้นพระนางพญานอกจากจะคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดแล้วก็ยังมี พุทธคุณในเรื่องของ การทำมาหากินค้าขายร่ำรวยเมตตามหานิยมด้วยนะครับก็ถือว่า แต่ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ การสร้างนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ความกตัญญูรู้คุณนี่เป็นคุณธรรมสูงสุดของมนุษย์อยู่แล้วนะครับ ชนิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น คนที่ส่องพระนางพญาก็ส่องด้วยหัวจิตหัวใจที่กตัญญูรู้คุณนะครับ ยิ่งได้แขวนได้อะไรแล้วโหได้บูชาแล้วถือว่าเป็นพระคุณสูงสุดเลยพี่น้องที่รักครับ ก็ขอให้พี่น้องโชคดีครับแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆครับผม